Oh, this is bad. This is. This is very, very, very bad.
เป็นอะไรมาเนี่ย
I shouldn't be here.
แย่ แล้วมันแย่แล้ว
I should be with Trevor or at the airport. Now, someone, not
ไหนน้อง แปรนี่ใคร
กลัวกลัวกลัว
saying who. Well, anyway, it's not my place to question leadership decisions.
กลัวกลัว
But someone may have told the Vagos and the Ballas
คือเพื่อนใน เทเวลแต่ละคนนี่แม่งนะ
and the frat boys
เต็มอ่ะ
and the Boss
บ้าบอบ้าบออะไรวะ
and the O'Neills, told them all where their stuff is. If you want to get paid, I'd get over there. Quick! Now I got to... Don't let him kill him.
เหี้ยอะไรของมึง
ผมมีภารกิจเดียวเดี๋ยวลูกเอาเศร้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 า
โอเคนะเราถึงขั้นสุดท้ายแล้ว ทำอะไรกันบ้าง
ครับ จริงครับพี่
เฮ้ยใครถอดเสื้อวะ
โอเคนะนี่
คลิกขวาเพื่อเล็ง
อ่าโอเคกด enter เลย ถูกแล้ว
ยังอยู่คลาสซีอยู่เลยพี่เชื่อป่ะเนี่ย
กดกด enter เลย enter เลยครับ enter เลยครับ
ไม่ห้าแสนเองอ่ะ
enter เลยครับ
ห้าแสนห้าพัน
mission นี้มันได้น้อย
เหรอ
ถ้า mission ได้เยอะก็ mission อะไรนะปล้นธนาคาร
mission ต่อไปอะได้เยอะ
แต่มันยากจริงนะ
โอเคนะกดเลยนะ enter เลยครับ คือไม่ค่อยได้มีบทขับเครื่องบงเครื่องบินไงก็แค่นั้นแหละถูกแล้ว
เออแค่นั้นแหละ กดเลยพี่
อ่าขอเสียงหน่อยอ่า
เออ
enter กันเลย
<laughs> เอกฉันท์นะครับ
ไม่ได้ว่าอะไร
เขาเขามีตังค์แล้วเขามี
<laughs> บอก
ได้จาก Rockstar ไป
ตั้งสองล้าน
เออ
ล้าน
กว่า
ได้จาก Rockstar ตั้งล้านห้าแล้วยังจะโลภอีกอ่ะคนเราดูดิ
หนึ่งแล้วอ่ะพอแล้ว
เออไฮด้า เฮ้ยไฮด้า
โอ้ เอามาแต่งตัวดีกว่าอ่ะทิปทิปสำหรับ ฉากนี้คือ อ่าใครมีทิปบอกไหม ไหนตา
เออ
ไหนสามมีทิปไหมแนะนำ
คลิกขวาเพื่อเล็ง
คลิกขวาเพื่อเล็งนะเล็งอย่างเดียวแต่ห้ามยิงนะเออนั่นน่ะชุดเกียร์เรนเจอร์เรานั่นน่ะ
ขอสีเหลือง
เหมือนเดิมสีดำเว้ย
สีเหลืองเว้ย
สีดำเว้ยสีดำเว้ย ดูดูไม่เคยเข้าพวกตลอดอ่ะ ไม่รู้
แสดงไง
ไม่รู้อ่ะชุดนี้ชุดนี้มันมี
เออ คือต้องเด่นนะต้องมีบทอ่ะ
มันมีไอ้นี่นะมีบทบาทนะชุดเนี้ยทำให้ผ่าน mission สุดท้ายได้นะ
กำลังดี
คือต้องแตกแยกตลอดอ่ะ
ปล้นยุง
ต้องมีบทอยากมีบทพี่คนอยากมีบท
เออ คือซื้อไฮด้ามาก็เพื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะนั่งคนเดียวด้วย แล้วถามว่าเดี๋ยวซื้อมาแม่งต้องวิ่งไปที่สนามบินนะกูจะขับไม่ตายนี่
ไอ้ที่ บทต้องแน่นตรงนี้ ได้
โอเคไป
ไป
แล้วไปแล้วไปแล้ว
รู้เอ้ย
อ่าสำหรับทิปด่านนี้ก็คือคลิกขวาเล็งนะแต่ไม่ต้องยิงเล็งอย่างเดียว
มีเวลานะอย่าลืม มีเวลา
เออ
มีเวลานับนะ
ต้องไปช่วยมันไง
เดี๋ยวผมขับรถให้เทเวอร์เองครับ
มาเลยพี่มันเลย
แก่
ไม่ได้ช่วยเลยนะเทเวอร์
ทางไหนมาเยอะก็เอารถกระบะไปยืนไว้อะ
ไปเนี่ยข้างหน้ามาเยอะเลย ข้างหลังไม่ค่อยเท่าไหร่ ยังไงเอาเอาเอารถยิงปืนมาข้างหน้าไหม
ไอ้ข้างหลังคนเดียวก็พอมั้งใครยิงแม่นๆน่ะเออจริงๆเพราะว่าทางมันแคบนี่พี่คานอยู่ข้างหลังแล้วบ้านเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่พี่ไม่อยู่ ให้ตาเบสมาอยู่พี่ไม่ชอบตุยหลังใคร
ใครยิงแม่นๆมาอยู่อ่ะ
เอาไหม
แล้วไม่มีใครยิงปืนเหรอ
เนี่ยเออ เนี่ยใครยิงแม่นๆนะอยู่ตรงนั้นน่ะเพราะว่าทางมันแคบไงเนี่ยเดี๋ยวผมตรงเนี้ยทางมันกว้างผมอยู่นี่
เอา เอามาผลักเดี๋ยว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 
ต่อไปนี้ที่เราเป็นสหายผู้รบพร้อมตายแล้ว
มาแล้ว ข้างหน้ายิงไปไม่ใช่หน้าที่เรา มีดไหม เรียบร้อยคารถ
กว่าจะตายไหม
ช้านะช้าไปนะ
คนเดินมาแล้ว
เรียบร้อยติดกับกู
พี่ทางขวามายิงให้หน่อย
ซ้ายมาพี่ซ้ายผมมา
อยู่นอกอยู่นอก เรียบร้อย
ครับ เห็นรถมาคันหนึ่ง เราจะเข้ามาแล้ว ใครรถเครื่องมาโอ้โหนี่แหละช็อตเด็ด
งามไหม
มาแล้วพี่รถรถรถใหม่คันข้างหน้าเรา ตายคารถ
เรียบร้อย
เอ้ยขวามาขวามา
โอ้จะตายจะตายเดี๋ยวหลบก่อน มีเกาะมีเลือดอยู่ โอเค โก้โก้
โอเคเดี๋ยวผมขับมันนี้เองไอ้รถคันนั้นนะขับคันเดียวคนเดียวก็พอแล้วก็อีกคนนึงมาขับรถติดปืนอ่ะ
ครับครับครับ เวทเวทเวทขับขึ้นขึ้นขึ้นเองขึ้นเอง
ขับรถติดปืนคนหนึ่ง
เอาเลย
เฮ้ยลงมาดิลงมา จะยิงเอง มีบทตลอดมีบทตลอด
เร็วออกออกถนนฮอจะมานะออกออกถนนนะแล้ว
ยี่ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะต้องขับอ่ะต้องขับอ่ะ
นำเลยนำเลย
มีเวลานะ
นำเลยนำเลยขบวน
ไม่ไม่ต้องคุ้มกันด้วยนั่นน่ะมันมีเลือดเห็นปะล่ะ
นี่ไป
น่ะมันมีเลือดหลอดเลือดอะเห็นปะ
ดูดูด้วยดูด้วยใครอยู่บนหลังรถเนี่ยดูด้วย
ฮอยิงให้ล่วงนะฮอ
ใครสามสามใคร
เฮ้ยเจอศัตรูแล้วเจอศัตรูแล้ว
ศัตรูมึงอะไร
เฮ้ยเจอศัตรูแล้วเฮ้ยเจอศัตรูแล้วเจอศัตรูแล้ว
นั่นน่ะของจริงน่ะมาแล้วนั่นน่ะ
ฮอมาแล้วฮอมาแล้วฮอสองลำเลยซ้ายขวา
เฮ้ย ไอฮอหานี่แม่ง ยิงให้ระเบิด
เรียบร้อย
เออโดนยิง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 
พี่ ให้ระเบิด
เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยล่วง
โอเค
ไปก่อนเลยเดี๋ยวเบสตามไป
หลบไปหลบไป ทันตูดทันตูด ขวามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จบ จบ
เจ็ดเคแม่งขับชนระเบิดเลยว่ะ รถโคตรโหดอ่ะ อ่า พี่ขับถอยหลังมาช่วยหน่อย ขับถอยหลังมาช่วยหน่อย
โอ้แม่เจ้า
อุ้ยไม่เห็นว่าแต่มองหลัง
ขับถอยหลังมาช่วยหน่อย เอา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  เออไปเลย
อยู่แล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะ
คนขับตาย
เบาๆกันหน่อยดิวะ ขวางเลนเว้ยเหี้ยขวางเลนไปดิ
ข้างหน้าข้างหน้าชนแม่ง
นี่นี่เนี่ยแก๊ง chopper ตรงเนี้ยอย่างเยอะอะ
เรียบร้อยแล้วดูมันขวางลูกปืนลากไปทำไมเดี๋ยวรถระเบิด
เฮ้ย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 มันติดอะไรเนี่ยเฮ้ย ไป
chopper chopper
รอผมด้วยรอผมด้วย
เดี๋ยวเบสลอยสามมัน โอ้ยสามมึงมาบังลูกปืนทำไมวะ
chopper ข้างหน้าเต็มเลย ข้างหน้ามี chopper
รอก่อนละ
โอ้แวนแวนแวนรถแวนโคตรเกลียดเลยรถแวนน่ะมันยิงหน้าลูกดอกอ่ะ ยิงรถแวนหน่อยพี่แม่งเปิดท้ายมันยิงแทบตาย
สวย ข้างหน้าประมาณสี่คัน chopper เหยียบแม่งอุ้ยติดเลยวะ
เละ
เหยียบศพซ้ำค่ะ
เหยียบมันเหยียบมัน
ไม่อีกกับสี่นาทีให้จะทางหลวง
ถึงนะใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว โอ้ข้างหน้ามีว่ะพี่แวน
เฮ้ย
โอ้พี่ช่วยหน่อยข้างหน้าเยอะมากจะตาย
มา
แม่งแล้วมันเข้าไปก่อนทำหอกอะไรวะเฮ้ย
จะตายเอาจะตายเอา โอ้ยไม่เป็นไรมันมันหายไปแล้วมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว หายไปแล้วหายไปแล้ว
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ข้างหน้าครับเป็นสองคันรถรถใส่รถ chopper สามคันแล้ว
เฮ้ยแวนแม่งไล่ผมป่ะพี่
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไวมาก
เวลาเหลือเฟือ
ตอนนี้แต่หน้าเลยนะ
อ่าถึงนะ
โหมาอย่างไวอ่ะ
ถึงนะ ถึงแล้วนะ แต่มาดูตังค์นี้กูรู้ว่ามึงแอบตังค์ไว้ตรงไหน เออ เย้
เย้
อ่ะผ่านอย่างไวอย่างไว
Mm, nice one, friend.
มันต้องใช้คนให้ ถูกสาย
Nice one. A T P I. On our way. We are on our way.
กู
Oh, thank you, people.
ม้ามแตกนั่นน่ะ
Thank you.
ให้สามม้าม แตก
Great work. Really great. Here, here is what I promised you. <laughs>
ถุงขยะ
Little advance from my earnings. You gotta speculate to accumulate.
เอาเอ้ยเอา ขยะไปแบ่งกัน
Now we've
กิน
ผมว่ามันมีภาคต่อใครเชื่อผมบ้างจริง
done the speculation. Soon, we'll do the accumulation.
ไอ้นั่นมันเหมือน
เมื่อไหร่มันจะทำออก
Very soon, all right? Now let's
Mortal Kombat เลยนะเสื้อ
มาเนี่ย
get the hell out of here, all right?
ยืดมันอะ
I got the buyer coming through. Thank you.
ไปพ้น จากบ้านกูซะ
Thank you all very much. Hey, be cool with that money.
ได้ตังค์ซื้อให้ได้แล้ว
Only buy superficial crap and
ว่ามันต้องมีภาคต่อใครเชื่อผมบ้าง
ตัดตรงนี้นะคอกู
superficial people. Who are you? I'm Impotent Rage. You can't be Impotent Rage, 'cause I'm Impotent Rage.
<laughs>
เนี่ยพี่ถึงบอกชอบไอ้เฮียนี้ที่สุด
เจสันเหรอ
I will deal with you later.
เลยแม่งเจ๋ง อ่ะ
เออ
ไอ้นี่ถ้าเหมือนกับเล่นเล่น Far Cry ก็เป็นไอ้วัสลีนอ่ะ
Hey, hey, my brother. Yo, yo, it's Phil. It's uh, good to meet you finally.
คนมัน มันไง
Hey.
Trevor, ain't it?
So we're gonna do this, or we're gonna have a circle jerk?
กลัวกลัวเว้ย
Or both. Whatever you want, man. Uh, you got the drugs?
พายุเข้าครับตอนนี้พายุเข้าอยู่ นะ
Yeah, if you came for what you ordered. Yeah, I have 'em.
ยังยังไม่หยุดพายุอีกเฮ้ย ปิดหน้าต่างดิบ้านใครพายุเข้าอ่ะ
Can I see?
See the money.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, got it. Here.
<sighs> Mm. Mm. Mm.
All right.
แม่งนิ่งยิ่หายเลยเก๋าเก๋า
So, Trevor,
คัดเฮียคัดเฮีย
there is the money.
ตัดกูตรงนี้ นะ
Hand me the cocaine first.
What?
อะไร
The cocaine you are selling me.
Excuse me?
ขอโทษนะ
Are you selling me cocaine, Mister Phillips?
Why, why do you keep saying that?
ฉันได้ยังไง
Hmm? And,
อ่า แปลมีคนแปลไว้เฮ้ย
and how is it that you know my name?
ปอด ฟังแม่ง
Fucking narc!
You're, you're, under,
อืม
you are under arrest for trespassing.
Get away! Three six! Asshole!
อือ
เหี้ย
ยิงเหี้ยอะไรของพวกวะนั่น แล้วแม่งไม่ได้หนีไกลนะอยู่แค่ตรงนี้เองนะ หน้าสะพานเข้าบ้านมันไหม
ถูกต้องนะครับว่าใครจะได้แพลทินัมนะฮะ
เนี่ยต้องดูมันต้องดู
โอ้ ซิลเวอร์
มันต้องผมโอ้โหยิงเกือบตายอะไรเนี่ยคนขับรถ
<laughs> ผมบอกแล้วผมยิงผมยิงเยอะไงยิงไปเข็บขับไปยิงไปอ่ะเออเดินไปได้บรรทัดเฟิร์สด้วยเว้ย
ไม่ได้ครับเพราะว่าโดนในสามหลอกมาทำแล้ว อืม
แต่สำหรับฮิตนี้ก็
ยังยังยัง
ยังไม่จบนะฮะ
ภาคต่อผมว่าต้องมีภาคต่อ
ยังไม่จบนะ
อาเบมาโขกต้นไม้แล้ว
เออ
เหลือแต่ซูเปอร์แมนออกมานะฮะ
ได้ตุ๊กตามาด้วยเลย
ดูหน้ามันร้องไห้
เฮ้ย
อ่าภารกิจเสร็จ
อ้าว